ตลาดหุ้นอเมริกาเปลี่ยนทิศกลับมาเป็นบวกอย่างน่าทึ่ง แต่คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่ทำให้นักลงทุนตื่นเต้นมากที่สุดคืออะไร มาพูดถึงเรื่องราวของ S and P ห้าร้อย ที่ฟื้นตัวกลับมาจากความผันผวนของวันพุธ ซึ่งเกิดขึ้นหลังจากทำเนียบขาวยืนยันว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์จะพบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนในเกาหลีใต้ และนี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุด รายงานผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนที่แข็งแกร่งกว่าคาด ได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับตลาดอย่างมาก ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดัชนี S and P ห้าร้อย ปรับตัวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดกลับมาจากการร่วงลงในวันพุธ ซึ่งเป็นผลมาจากการเข้าซื้อของนักลงทุน หลังจากผลประกอบการที่ดีกว่าคาดดัชนีนี้ปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกพันเจ็ดร้อยสามสิบแปดจุดสี่สี่ จุด ในขณะที่ดัชนีดาวโจนส์ Dow Jones Industrial Average เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสองศูนย์ จุด หรือ ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่จุดหกหนึ่ง จุด และ Nasdaq Nasdaq Composite ก็ทำผลงานได้ดีกว่าปรับขึ้น ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ จุด ด้วยการสนับสนุนจากหุ้นเทคโนโลยีชั้นนำอย่าง Nvidia Broadcom และ Amazon และ Oracle ที่เป็นบริษัท ด้าน AI ก็พุ่งขึ้นเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ที่น่าสนใจคือดัชนีเหล่านี้ได้แตะจุดสูงสุดของวันเมื่อคาโรไลน์ เลวิต โฆษกทำเนียบขาว แถลงว่าประธานาธิบดีทรัมป์จะพบกับประธานาธิบดีสีของจีนในเกาหลีใต้ข่าวนี้ช่วยคลายความกังวลของนักลงทุนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐจีนที่กดดันตลาดในวันพุธการฟื้นตัวของ S and P ห้าร้อย ครั้งนี้เป็นการกลับมาจากการร่วงลงในวันก่อนหน้าที่ดัชนีลดลงประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ดาวร่วงราว สามร้อยสามสิบสี่ จุด หรือ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ Nasdaq ลดลง ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากนักลงทุนเทขายสินทรัพย์เสี่ยง แล้วทำไมตลาดถึงเปลี่ยนทิศได้อย่างรวดเร็ว หุ้นสหรัฐปิดลบในวันพุธหลังจากรัฐมนตรีคลังสกอตต์เบเซนต์ยืนยันว่าทำเนียบขาวกำลังพิจารณาจำกัดการส่งออกซอฟต์แวร์สหรัฐไปจีน ซึ่งเป็นการต่อยอดจากคำแถลงของทรัมป์เมื่อสองสัปดาห์ก่อนว่าจะใช้มาตรการนี้ภายในหนึ่งพฤศจิกายนอย่างไรก็ตามตลาดก็สามารถรับมือกับปัจจัยลบเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จูเซปเปเซเตผู้ร่วมก่อตั้ง Reflexivity กล่าวว่าอย่ามองข้ามตลาดกระทิงเพียงเพราะความผันผวนหุ้นเทคโนโลยีไม่กี่ตัวนำตลาดขึ้นแต่ตอนนี้เราจะได้เห็นว่าบริษัททั่วโลกจะได้ประโยชน์จาก AI อย่างไร นักลงทุนยังคงจับตาผลประกอบการของบริษัทใหญ่ในสหรัฐ ซึ่งหลายฝ่ายมองว่าอาจเป็นตัวชี้ชะตาตลาดกระทิงรอบนี้ตัวอย่างเช่นหุ้น Honeywell นำตลาดดาวโจนส์ปรับขึ้นเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังรายงานผลประกอบการดีกว่าคาดและปรับเพิ่มคาดการทั้งปี American Airlines เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ หลังขาดทุนไตรมาส สาม น้อยกว่าคาดและให้แนวโน้มรายได้ในเชิงบวก แล้วคุณคิดว่าตลาดจะไปไหน ตลาดยังสามารถรับมือกับปัจจัยลบระหว่างวันได้เช่นหุ้นเทสลาหนึ่งในกลุ่มหุ้นเจ็ดนางฟ้า Magnificent Seven ปรับขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ หลังจากฟื้นตัวจากการร่วงช่วงแรกแม้รายงานผลประกอบการไตรมาส สาม จะออกมาแบบผสมผสานในขณะที่หุ้นใน บี เอ็ม ก็ลดการขาดทุนหลังรายงานผลประกอบการดีกว่าคาดรายได้จากซอฟต์แวร์เป็นไปตามคาด ด้านราคาน้ำมันปรับขึ้นหลังรัฐบาลทรัมป์คว่ำบาตรบริษัทน้ำมันรายใหญ่ของรัสเซียสองแห่ง เนื่องจากรัสเซียไม่จริงจังกับกระบวนการสันติภาพเพื่อยุติสงครามในยูเครนมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัท ใน S and P 500 ที่รายงานผลประกอบการแล้วทำได้ดีกว่าที่คาดไว้ตามข้อมูลจาก เฟด เอมิลี่ บาวเวอร์ซ็อก ยู ซี อี โอ บอสซ็อกแคปิตอล พาร์ทเนอร์กล่าวว่า แม้หุ้นบางตัวจะถูกลงโทษหลังผลประกอบการไม่เข้าเป้าแต่โดยรวมเราคาดว่ากำไรจะยังแข็งแกร่งพอที่จะหนุนราคาหุ้นในระยะสั้นฤดูกาลประกาศผลประกอบการรอบนี้ไม่น่าจะทำให้นักลงทุนผิดหวังจนตลาดปรับฐานแรงนอกจากผลประกอบการแล้วข้อมูลเงินเฟ้อที่จะประกาศวันศุกร์นี้จะเป็นอีกปัจจัยสำคัญที่ชี้ทิศทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะก่อนการประชุมเฟดปลายเดือนนี้ซึ่งตลาดคาดว่าธนาคารกลางจะลดดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ คำถามสำหรับคุณคุณคิดว่าการลดดอกเบี้ยของเฟดจะส่งผลต่อตลาดหุ้นอย่างไร ในระยะยาว และคุณเห็นว่า AI จะเปลี่ยนแปลงโลกธุรกิจในอนาคตอย่างไร